สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมบ้านสัน Luk Esan 1M% ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งการปลูกมันสำปะหลังเด้อครับ ปลูกแบบใช้เทคโนโลยีซอยใช้รถไถซอยครับ เป็นจั่งใดติดตามกันครับ ครับช่วงเช้าครับถ่ายให้เบิ่งแล้วช่วงเช้าถ่ายมาแล้วการยกร่องครับ เจ้าก็ใส่ค้อนเนาะเป็นตัวกวาดตัวหยังไงนะพี่น้องมันแปลงนี่ก็ประมาณหาไร่ครับผมหาไร่ก็ยกร่องกับยกร่องกับประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเพิ่นออกมาเก้าโมงสิเป็นสิบโมงเพิ่นแล้วชั่วโมงกว่านั่นแหละครับพี่น้องครับยกร่องแล้วก็ไปปลูกไปทางใต้ขึ้นมาไล่ขึ้นมาเด้บ่ได้ไล่ขึ้นมานี่ปูนอยู่สวนพุ่นครับไปทีละสามร่องเด้พี่น้องเด้อ่าด้านหลังนี่ใส่เป็นเพิ่นเอิ้นอิหยังบุเอิ้นแนวนางล่ะครับใส่แทนนั่นผานน่ะนะแล้วก็คอยขับช้าๆไปตุ๊ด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 เนาะพี่น้องเนาะคือวิธีการของเขาเจ้าคนเสียบก็เสียบไปเปิดเพลงฟังไปนำพุ่นนี่ม่วนบ่คือแตะเก่ามีห่มกั้งห่มใส่พุ่นนี่พี่น้องเด้เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อเป็นจั่งใดหั่น บ่คือตะกี้ได้ย่างเสียบทีละร่องผู้ละร่องผู้ละร่องโอ้ยจักตีนจักฮ้อนนะเท้าเนาะฮ้อนเนาะ พอสิเสียบได้หลังคดหลังแข็งอันนี้นั่งสบาย เมื่อยก็บอกรถไถจอดกินน้ำกินในไปสั่นแหละพี่น้อง สิประมาณนี้แล้วเราติดตามกันครับ การเสียบมันครับเขาเจ้าสิไปลักษณะใดไปท่าใดเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกมันสำปะหลังพี่น้อง จักโยกจักหยังเมืองมวนไปนำบัดนี้เอา ไปทีละสามร่องก็ช้าหน่อยนึงเสียบ แต่ก็ถือว่าเร็วเร็วกว่าคนย่างเสียบบ่ได้เมื่อยย่างเสียบเอาพี่น้อง สำหรับคลิปปลูกมันผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำด้วยนะครับเด้อพอได้ค่าขนม สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ